กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ขอแสดงความยินดีกับพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งชนะการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดลำปาง ชนะ พรรคเศรษฐกิจไทย ทิ้งขาด 20,000 กว่าคะแนนครับ นับคะแนนได้ 90% ได้ เสรีรวมไทยได้ 53,000 เกือบ 54,000 คะแนน ส่วน พรรคเศรษฐกิจไทยได้ 29,000 กว่าคะแนนทิ้งกัน 20,000 กว่าคะแนนครับ การเลือกตั้งซ่อมสืบเรื่องจาก คุณวัฒนาสิทธิวังอดีตสสพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเที่ยวนี้มาลงสมัครเลือกตั้งซ่อมในนามพรรคเศรษฐกิจไทย ซึ่งมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นหัวหน้าพรรค ธรรมนัสพรหมเผ่ายกทัพหลวงไปช่วยคุณวัฒนาสิทธิวังเต็มสูบเลยนะครับใช้กลเม็ดเด็ดพายทุกสิ่งทุกอย่างจะพึงมี ทุ่มใส่แก่การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ครับมี5อำเภออำเภอเถินอำเภอแม่พริก อำเภอสบปราบอำเภอเสริมงามและอำเภอเกาะคา ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเดชทวีศรีวิชัย แสดงความยินดีกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ที่จะได้มีสสเขตกับเขาเป็นคนแรกนะครับ เป็นสสเขตคนแรกของพรรคเสรีรวมไทย การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้สะท้อนออกอย่างชัดเจนว่าประชาชน ต้องการฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ต้องการฝ่ายสืบทอดอำนาจหรือฝ่ายเผด็จการ ตั้งแต่เลือกตั้ง ผู้ว่ากทม. ท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ได้คะแนน 1,400,000 กว่าคะแนน มันมีผลสะท้อนสะเทือนมันมีผลกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในระบอบประชาธิปไตยในการเลือกตั้ง การเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางก็เป็นสาเหตุหนึ่งครับชี้อนาคตของการเลือกตั้งทั่วไป ผมว่าฝ่ายประชาธิปไตยโอกาสจะแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินมีอย่างแน่นอนครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทนะครับได้สสเขตกับเขา ครั้งแรกของพรรคเสรีรวมไทย นะครับส่วนคุณวัฒนาสิทธิวังก็ ย้ายไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทย สองสมัยย้ายไปสองพรรคในประชาชนลำปางเขาไม่รับโดยเฉพาะไปอยู่ในฝากฝ่ายของเผด็จการสืบทอดอำนาจคนลำปางจึงสั่งสอน ครับผมก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเลือกตั้งคือการสะท้อนออกของความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนในระบอบประชาธิปไตย ที่วาดหวังจะให้ประเทศไทยเดินทางไปยังไงผมมองการเลือกตั้งครั้งนี้คือเขาต้องการกำจัดฝ่ายเผด็จการฝ่ายที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานจากการรัฐประหารต้องการฝ่ายประชาธิปไตยเลือกตั้งทั่วไปฝ่ายประชาธิปไตยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับ